สวัสดีครับ Hornet Cable ครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนลดขนาดไฟล์นะครับ จากโดยที่คุณภาพภาพที่การมองเห็นในเครื่องคอมปกติเนี่ยแทบจะไม่ต่างโดยขนาดลดลงถึงกว่า 90% เลยนะฮะผมยกตัวอย่างเนี่ยนะฮะอันนี้คือไฟล์ Original นะฮะดูจากชื่อไฟล์ตรงนี้เนาะอันนี้คือไฟล์ที่ผมลดขนาดลงแล้วนะครับ ดูออกไหมฮะ ผมกดซ้ายกดขวาเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะคนละรูปกันนะ แต่คุณดูแทบไม่ออกเลยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลง แต่ที่เห็นแน่ๆเนี่ยคือขนาดที่เล็กลงนะครับ จาก Original นะครับนี่คือ Original นะ3เมกะไบต์นะครับ 3.2 เมกลดลงเหลือแค่ 0.3 เมกะไบต์นะครับ หรือ 300 กิโลไบต์นั่นเอง น้อยลงถึงเกินกว่า 90% อีกนะครับ เขาลดกันยังไงครับ มาดูกันนะเดี๋ยวจะขยายให้ดูนะเนี่ยดูออกไหมครับ นี่รูปก่อนปรับนะครับ นี่รูปหลังปรับนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ย ผมพูดเลยว่าฟรีนะครับ ไม่ต้องใช้ Photoshop ไม่ต้องซื้อโปรแกรมแพง ฟรีและถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องลิขสิทธิ์แน่นอน 100% นะครับ ไม่ได้ใช้โปรแกรมเถื่อนใดๆครับ มาดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้งก่อนนะครับ โปรแกรมมีชื่อว่า Caesium Image Processor นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้อยู่ที่ด้านล่างนะครับ ของคำอธิบายคลิปนะครับ พอกดในลิงก์เข้าไปเนี่ย ก็จะมาเปิดเว็บหน้านี้เนาะนะครับ เราก็ กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะครับ Windows Portable ตรงนี้นะครับ โปรแกรมมีขนาดประมาณ 22 เมกะไบต์ก็โหลดไม่นานนะฮะ คลิกซ้ายหนึ่งทีเข้าไปนะครับ เขาก็จะถามว่าเราเซฟที่ไหนเนอะเราก็เซฟไว้ Desktop ก็ได้นะครับ ในกรณีนี้ผมเซฟไว้ที่ Desktop นะครับ กดเซฟ รอโปรแกรมนะครับ ดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็ เราก็ย่อหน้าเบราว์เซอร์เรานะครับ ก็จะมีโปรแกรมอยู่ที่ Desktop เนอะเราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็แตกไฟล์ zip ธรรมดาเนอะอย่างกรณีนี้ผมใช้7 zip นะครับ ก็กดที่ 7 zip แล้วกด extract นะครับ โปรแกรมก็จะทำการแตกไฟล์ พอแตกไฟล์เสร็จนะครับ เราก็จะได้เนี่ยในโฟลเดอร์นี้มานะครับ Caesium Portable นะครับ อันนี้จะเป็นรูปที่ผมต้องการจะย่อนะครับโอเค เราดับเบิลคลิกโปรแกรมที่เราโหลดมานะครับ ไฟล์ที่แตกมาแล้ว ก็จะได้ แล้วก็ดับเบิลคลิกโปรแกรมนี้ครับ ไฟล์นี้นะ ชื่อว่า caesium.exe นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ พอเราดับเบิลคลิกเข้ามาในโปรแกรมนะครับ เราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะย่อนะครับ โดยการลากไฟล์นะครับ ที่เราต้องการจะย่อมาไว้ในหน้าจอโปรแกรมนะครับ คลิกซ้ายครับค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากเข้ามาใส่ พอลากเข้ามาเสร็จนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือ ผมจะ ตั้งชื่อไฟล์นะครับ ว่าไฟล์ใหม่จะเป็นอะไรนะครับ ผมแนะนำให้กดติ๊กตรงนี้นะฮะ same folder as output ก็คือ ไฟล์ที่ออกมาหลังจากย่อขนาดเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ ผมติ๊กตรงนี้ก็จะบอกว่าออกมาที่เดิมนะ ก็คือที่ไฟล์ตรงนั้นอยู่ แต่จะมีชื่อเนี่ยต่อท้าย คืออะไรนะครับ เราก็พิมพ์ได้เองเลย ผมจะพิมพ์ว่า ย่อขนาดแล้วกันนะครับ ย่อขนาด โอเคไฟล์นี้นะครับที่ออกมามันก็จะมีชื่อนี้ต่อท้ายนะครับเราจะได้รู้ว่าไฟล์ไหนเป็นไฟล์ก่อนและไฟล์หลังที่ย่อขนาดขั้นตอนต่อมานะครับ อันนี้เป็นไฟล์จากกล้องมือถือนะครับ ก็มีขนาด 3.3 เมกซึ่งใหญ่มากนะ กรณีนี้เราสามารถกดปุ่ม Preview ได้นะครับว่า ลดแล้วเนี่ยไฟล์ลดไปเท่าไหร่นะครับกรณีนี้ ลดไปถึง 57% นะครับจาก 3.3 เมกเหลือประมาณ 1.4 เมกะไบต์ โดยที่เรายังไม่ได้ปรับขนาดไม่ได้ย่ออะไรมันเลยนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราสามารถดู Preview ได้ที่ด้านขวาเนี่ยนะลองดูนะ คำว่าไฟเนี่ยทางนี้ไฟเนี่ย แยกออกไหมฮะ แยกไม่ออกนะครับผมแยกไม่ค่อยออกผมอาจจะไม่ได้ตาเทพแต่ที่ดูด้วยตาเนี่ยแยกไม่ค่อยออกเลยคุณภาพข้างบนคือภาพต้นฉบับนะครับข้างล่างคือภาพที่ compress หรือว่าย่อขนาดแล้ว แทบไม่แตกต่างนะฮะแต่ที่แตกต่างแน่ๆคือไฟล์ที่ลดมานะครับจาก3เมกเหลือ1เมกกว่าๆอันนี้ลดมาเยอะแล้วทีนี้อยากลดอีกทำยังไงนะครับเราสามารถย่อไฟล์ได้ด้วยย่อขนาดภาพได้ด้วยนะครับ เช่นสมมุติขนาดเดิมมัน 4,000 resolution นะครับ 4,000 คูณ 3,000 พิกเซลก็คือ เราจะย่อให้มันเล็กลงนะครับผมยกตัวอย่างนะครับย่อไปครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมพิมพ์ percentage นี้ก็ได้นะครับ กดต้องกดตรงนี้กันนะกดคำว่า resize นะครับแล้วก็ เลือกตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมจะย่อมันสัก 50% เลยนะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ keep aspect ratio ติ๊กนะครับแล้วก็พิมพ์ตรงนี้ว่า50นะครับ นะ มันก็จะ50 50คือย่อทั้งขนาดซ้ายและขนาดความกว้างและขนาดความยาวนะครับลงครึ่งหนึ่งนะ อีกทีหนึ่งนะครับ1ติ๊กที่ resize 2ติ๊กที่ keep aspect ratio แล้วก็ใส่50 50เข้าไปนะครับแล้วเลือกตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับอย่าลืมเสร็จปุ๊บกด apply ครับ พอ apply เสร็จนะครับ ข้างบนจะบอกแล้วว่าแบบใหม่เป็นเท่าไหร่นะ เราลอง preview อีกทีดูก็ได้นะครับว่า ไฟล์มันลดไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว ระหว่างรอนะฮะเนี่ยฮะลดไปเกือบ 90% เลยนะฮะ ไฟล์ใหม่เนี่ยเหลือแค่ 0.3 เมกะไบต์นะครับ ก็ลดลงไปอย่างที่ว่าเนี่ยอันนี้คือเปอร์เซ็นต์ของขนาดที่ลดลงนะฮะลดไปถึง 89% เลย แต่ทีนี้ พอเราพอใจแล้วนะครับอยากที่จะลดขนาดและเราก็กดไปที่ compress ครับปุ่มนี้นะฮะ compress กดคลิกซ้ายหนึ่งทีปึ้งมันจะบอกว่า compress finish ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ลดขนาดไปตั้ง 2.89 เมกะไบต์อ่ะเรามาดูผลลัพธ์กันนะฮะอันนี้คือเราย่อไฟล์เสร็จแล้ว ผมจะย่อไฟล์นี้ไว้นะครับ อ่ะ อย่างที่ยกตัวอย่างนะครับ ไฟล์ที่ผมย่อเนี่ยมันจะมีคำว่าย่อขนาดต่อท้ายอยู่ เพราะเราตั้งตรงนี้ไว้นะครับว่าให้มันพิมพ์คำว่าย่อขนาดต่อท้ายในไฟล์ที่เราออกมาใหม่อ่ะมาดูกันว่า ไฟล์ลดจริงหรือเปล่าอันนี้คือไฟล์ที่เราย่อขนาดนะครับ เหลือประมาณ 0.3 เมกะไบต์นะครับส่วน original เรานะครับ นี่ 3 เมกนะครับลดลงจริงๆนะครับ 90% อ่ะคุณภาพภาพ ดับเบิลคลิกดูนะฮะ อันนี้คือ original นะครับผม แล้วก็อันนี้คือที่ลดขนาดแล้วนะครับ ผมกดไปแล้วนะ นี่คือคนละภาพกันนะครับ อันนี้ original นะครับ แล้วผมกำลังจะกดเป็นไฟล์ที่ย่อนะครับ ดูไม่ออกนะครับลองซูมดูก็ได้ ดูออกไหม อันนี้นะครับ original อันนี้ ที่เราย่อแล้วนะครับดูไม่ออกครับ ดูไม่ออกจริงแต่ขนาดดูออกแน่ๆนะครับ ก็แค่นี้เลยนะครับลดได้ลดขนาดไฟล์นะ จริงๆเราสามารถถ้า ลึกกว่านี้นะครับเราสามารถที่จะลากไฟล์หลายๆไฟล์เนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับ แล้ว setting ทีเดียวเลย สมมุติเรามีภาพเป็น10ภาพเนี่ยแล้วเราก็ ทำเหมือนเดิมนะขั้นตอนที่ผมบอกแต่ที่เพิ่มมานะครับก็คือกดติ๊กว่า same for all ด้วยก็คือใช้ ที่เราตั้งค่าเนี่ย สำหรับทุกไฟล์เลยนะแล้วเราก็กด compress มันก็จะย่อให้ทุกไฟล์ที่เราลากมานะครับแค่นี้เองครับ ก็ถ้าสงสัยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะว่าทำตรงไหนไม่ได้อะไรยังไง หรือว่าทำแล้วไฟล์ไม่ลดขนาดหรือยังไงก็แล้วแต่ครับ ลองคอมเมนต์มาได้นะผมตอบให้แน่นอนผมดูคอมเมนต์ทุกวันเลยนะโอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับถ้าชอบก็ Subscribe ให้ด้วยทำสำเร็จอะไรก็กดไลค์หรือว่า Subscribe ให้กำลังใจผมนะครับ ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ